ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบพาออมาบ้านป้าจิราอีกแล้ว ก่อนเข้าบ้านกันนี่เลยค่ะ สไตล์ไทย <laughs> เอาน้ำใส่ถุงทำเป็นน้ำแข็งดูดิ <laughs> วันนี้แม่กับพวกป้าจิราเนี่ยมากินวันปีใหม่ย้อนหลังกันนะคะ ใบกับออเนี่ยก็เลยตามมาด้วย มาตอนเขากินกันไปได้แล้วครึ่งนึงอะ <laughs> ในส่วนของกับข้าวเราวันนี้ก็จะมีนี่เลยค่ะ มีผัดไทย มีลาบหมู มีตำแตง มีกุ้ง มีปลาหมึกแล้วก็เนื้อเรนค่ะ เนื้อเรนที่แปลว่าเนื้อกวางนั่นเองค่ะ แล้วก็นี่มีข้าวเกรียบด้วย ของชอบยายออเลยแหละ <laughs> โต๊ะรอบนี้มันอาจจะไม่ได้ถูกจัดสวยงามนะทุกคน เพราะว่าตอนใบพาออมาเนี่ยโต๊ะเต็มมาก แล้วแม่ก็เลยเปลี่ยนกับข้าวพวกเนี้ยใส่ในจานที่เล็กๆอีกทีค่ะ เพื่อที่จะมีพื้นที่ให้ออกับใบยายออของเราพอไปถึงก็โซยผัดไทยเลยค่ะ นางบอกว่านางชอบ <laughs> อันนี้ใบลองชิมแล้วนะคะ รสชาติเหมือนบ้านเราเป๊ะเลย จะบอกว่าพวกแม่ๆเนี่ยทำกับข้าวอร่อยมากๆเลยค่ะ ดูดิ โอเคหน้าตาจะไม่ได้ดูเหมือนของที่บ้านเรามาก แต่ว่าอร่อยจริง ๆ ค่ะ แล้วยายออของเราก็คือหิวหนักมาก <laughs> กินใหญ่เลย แล้วนี่ทุกคนตอนเนี้ยใบยื่นผักต้นหอมให้อ่ะ นางไม่กินนางบอกว่าออไม่ชอบผัก ก่อนหน้านี้นางกินผักเยอะอยู่นะ
ถึงเอาไปเยอะไง
เอาไหมเอาผักไหม
เออไม่กินผักกินแต่เส้นหนูกินข้าว
ต้องเป็นเพราะว่าไม่ใช่ฝีมือใบแน่นอนที่ออไม่ยอมกิน เพราะปกติแล้วเนี่ยออจะกินผักเก่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีแครอทแตงกวาหรืออะไรก็แล้วแต่ นางจะกินทุกอย่างเลยทุกคนแม้กระทั่งกระเทียม อาจจะไม่คุ้นไงไม่ชินปากอะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วตอนนี้ใบก็นั่งกินเพลินเลยค่ะ มีแต่กับข้าวอร่อยอร่อย <laughs> เดี๋ยวใบจะชิมปลาหมึกให้ดูด้วยนะ ดูตัวมันใหญ่มากเลยทุกคน แล้วตอนนี้ใบก็ได้ลองชิมเนื้อกวางด้วยค่ะ ปกติอยู่นี่ก็กินบ่อยนะ แต่เนื้อกวางตากแห้งแบบเนี้ยใบไม่ค่อยชอบค่ะ แต่รอบนี้ก็เปิดใจกิน แต่มันก็คาวๆอ่ะทุกคนเค็มๆแล้วก็เหม็นหืนๆอะไรอย่างเงี้ย พอไม่เอาแล้ว <laughs> แต่แม่ใบชอบนะ น่าจะเป็นแบบรสนิยมส่วนบุคคล เพราะใบไม่ชอบ แต่แม่ชอบค่ะ แม่บอกอร่อย นางชอบ นางกินได้ทั้งวันเลย เป็นกับแกล้มด้วย แต่ไม่ถูกปากใบอ่ะทุกคน แอบเสียดายนะ เพราะราคาก็คือแรงมาก แต่ก็นั่นแหละ แล้วก็นี่ทุกคน ใบมาเจอพริกลาบป้าจิราด้วย แล้วก็เครื่องปรุงของประเทศไทยเนี่ย นี่ แล้วนี่ก็คือหม้อหุงข้าวที่บ้านป้าจิราค่ะ น่ารักตะมุตะมิ <laughs> เดี๋ยวยังไงไปต่อกันที่ EP 2 นะคะ ก่อนจะไปต่อ EP 2 แวะมาเล่นเกมกับใบกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบอยู่ใน Aggie Party อีกเช่นเคยสำหรับใครที่เบื่อง่ายต้องลองเล่นเกมนี้แล้วนะ เพราะว่าเขามีด่านให้เลือกเล่นหลากหลายมากมายเลยค่ะทุกคน แถมแต่ละด่านเนี่ยก็คือสนุกสุดๆไปเลย มีน้องๆ คนไหนสนใจอยากเล่นเกมนี้กับพี่ใบไหมคะ ถ้าสนใจกดลิงก์หน้า bio ได้เลยนะ รออยู่นะคะจุ๊บๆ